สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องปาริชาแนลอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาทำการเปลี่ยนดินปลูกต้นไม้นะคะ ประเภท syngonium นะคะ ซึ่ง syngonium เนี่ยเราก็จะใช้ดินปลูกเนี่ยที่เป็นกาบมะพร้าวสับนะคะ กาบมะพร้าวสับเนี่ยเราก็ต้องเอาแช่น้ำไว้ก่อนนะ กาบมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็ผสม สูตรของเฟิร์นเนี่ยเฟิร์นจะผสมกับใบก้ามปูนะคะ เพื่อดินโป่งแล้วก็เพอร์ไลท์นะคะ แล้วก็ใบมะขามแห้งนะคะ เพื่อกลัดสีสำหรับน้องที่เป็นไม้ด่างนะคะ ก็ไม่ต้องเยอะมากนะคะ แล้วก็จะมีสตาร์เตอร์จีนะคะ กันแมลงแล้วก็ออสโมโคสนะ เดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนหลายต้นเลย มีต้นไหนบ้างก็เดี๋ยวเฟิร์นจะพาเพื่อนๆมาชมกันนะคะ อ่านะคะ เมื่อกี้นะคะ หลังจากที่เราได้ผสมดินสำหรับ syngonium หรือว่าต้นอื่นๆที่สายกาบมะพร้าวนะ ไม่ใช่สายดินนะคะ เราก็จะ มาดูกันนะ ว่าเราได้ต้นอะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวมันมีนอกเหนือจากจากที่เฟิร์น ดูต้นไม้มา มันจะมีต้นนี้ อันนี้บอน น่าจะเป็น บอนอะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่ารู้ว่าน้องชอบดินนะคะ เพราะเป็นตระกูลบอน อันนี้นะคะ จงอางด่างเหลืองนะคะ ซึ่งเราทำคลิปไป สองสาม คลิปแล้วนะสำหรับจงอางด่าง เดี๋ยวอันนี้เฟิร์นก็จะเปลี่ยนโดยที่ไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนดูนะคะ แต่จะมีต้นไม้ที่เฟิร์นเอามานะคะสำหรับ ที่มาเปลี่ยนอะมาเปลี่ยนกระถางรอบนี้นะคะ ผู้เข้ารอบทั้งหมดนะคะ ที่น้องเขาแบบ เฟิร์นไม่ค่อยได้ดูแลก็จะมีเงินไหลมาด่างชมพู ต้นนี้ก็คือทันรากทะลุนะคะ อันนี้จะใส่กาบมะพร้าวหมดเลยนะ นี่เงินไหลมาด่างชมพู อันนี้ก็รากทะลุนะคะ เรามาดูอีก นี่ก็เงินไหลมาด่างชมพูนะคะ เนื่องจากน้องเขาต้นเล็กนะ เฟิร์นเลยยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางสักทีนะคะ อ่ะ เอาต้นไหนก่อนดี อ่า อันนี้หูช้างนะคะ หูช้างลุ้นด่าง อันนี้หลงมานะคะ เดี๋ยวเฟิร์นไว้ตรงนี้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถาง อันนั้นเฟิร์นปลูกแต่ต้นเล็กๆนะ อ่า เงินไหล อันนี้อะไร ออมชมพูนะคะ อันนี้ออมชมพู เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนกระถางน้องเขาให้เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะ เงินไหลมาด่างชมพูอีกแล้วนะคะเพื่อน ดูรากนะคะ อันนี้เป็นกระถางเปล่านะ เราเอาออกมา นี่ ออมเพชรใบกลมนะคะ โอ้โห ยาวขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะใส่หลักด้วยนะ สำหรับออมเพชรใบกลมนะคะ อ่า วางตรงนี้ก่อนนะ ออมเพชรใบกลม พิงค์สปอตนะคะ ต้นนี้รากก็โหเต็มหมดแล้วนะคะ เราไม่ได้ดูแลเขาเลย พิงค์เฟรดนะ ฟิง เขาเรียกว่าอะไร พิงค์แฟกเหรอคะ พิงค์แฟกนะคะ มีแบบเหมือนโมจิโต้นิดๆ เส้นก้านใบสีชมพูนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นไว้เปลี่ยนกระถางแล้วจะมารีวิวทีละต้นให้ดูนะคะ ตระกูลเงินไหลมาด่างชมพูเหมือนกัน ตระกูล syngonium เหมือนกัน อันนี้ไตรคัลเลอร์นะคะ ต้นที่เฟิร์นเคยทำรีวิวไม้ด่างตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้เปลี่ยนเลย แล้วก็ น้องก็ไม่ค่อยโตด้วยนะคะ อ่า อันนี้กระถางเปล่านะคะ เราก็เอามาเก็บ กระถางเปล่าเราก็ รีโนเวทใช้ได้นะคะเพื่อน เราก็เอาน้องเขามาปรับเปลี่ยน อันนี้นะคะ ไตรคัลเลอร์เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าจะทำกระถางเปลี่ยนอะไรนะคลิปเปลี่ยนกระถางทั้งหมดนี่คงไม่พอแน่นะคะ เวลา อันนี้นะคะ ก้ามกุ้งนะคะ ก้ามกุ้งด่าง อันนี้เนื้อเยื่อนะ ปั่นเนื้อเยื่อมา แต่ว่าน้องโตแล้วแหละ เดี๋ยวเราต้องเอาน้องแบบมาเปลี่ยนกระถางได้แล้ว เพื่อนๆน้องอยู่ในตู้อบกันนะ อยู่ในบางอันก็อยู่ในถุงอบนะคะ ยังไม่ได้ออกมานะ เดี๋ยวเราจะทำทีละต้นที่อยู่ข้างนอกก่อน เพราะว่าน้องเขาอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาแข็งแรงอยู่แล้วนะคะ ก้ามกุ้งเนี่ยเป็นอะไรที่เลี้ยงไม่เคยด่างเลยนะ อ่า พาไลโซนะคะ เราเคยทำคลิปพาไลโซไปแล้ว พาไลโซก็อยู่ใน ในกลุ่มที่จัดว่าชอบนี่นะ ดินผสมปลูกของเราเหมือนกันนะคะ นี่เงินไหลมานะคะ ดูน้องเขาแบบไม่ได้บำรุงจนใบเล็กดูรากเขาสิ น้องเขาก็ต้นเล็กใบเล็กนะคะ เพราะแคระอยู่ในกระถางเล็กๆนะคะ เงินไหลมาด่างชมพู อ่ะ อันนี้ก็เงินไหลมาด่างชมพูนะคะ หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระถางทั้งหมดนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะค่อยๆมาไล่ทีละอันให้เพื่อนๆดูนะคะ ในคลิปต่อไปนะ สำหรับคลิปนี้ อัปเดตให้ฟังก่อนนะ ว่าเราจะเปลี่ยนกระถางเท่านี้นะ